สามไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้าสามสี่ Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดอิงฟ้า ไม่ต้องปะ อ้าวทุกคนสุขสันต์วันเกิดอิงฟ้า อ่ะมา ด้วย อ่า
รองเท้า บอกแล้วว่ารองเท้า รอบรอบก่อนพี่ฟ้าบอกว่าให้เดินไปด้วยกัน แต่ว่ารอบนี้ก็เลยให้เพื่อที่ว่าจะได้เดินไปคู่กัน
เดินไปด้วยกันเดินไป
เดี๋ยวก่อน สุขสันต์วันเกิด ก็ภูมิใจนะทุกคนมากันเยอะเลย ก็ดีใจแทนลูกด้วย ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ให้ แม่ได้ขึ้นมาอวยพรวันนี้ ขอให้ลูกเจริญเจริญมีแฟนคลับเยอะๆที่รักเป็นนี้ตลอดไปนะ ไม่เจ็บไม่จนแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยๆลูก
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกคนนะครับ เดี๋ยวกลับหลังหันไปถ่ายกับแฟนคลับหน่อยครับ
ทุกท่านครับ